ใช้ฟีเจอร์ไหนดีพูดคุยกันกับเทรนเนอร์ต้นนะคะเทรนเนอร์ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจอยแล้วก็นักลงทุนครับผมแหม่วันนี้น่าจะเป็นข่าวดี
ค่ะ หลังจากที่เราเจอกันในวันที่เป็น panic sell ไป2วัน
วันนี้ panic วันนี้แบบว่า
หนักๆหลักๆก็คือ
support buy นะครับ
ลงไป 30-40 จุดวันนี้ขอเป็น panic buy บ้างคุณต้น
โอเคนะก็ต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นการ technical rebound แรงนะครับแรงมากๆกับตลาดทั่วโลกด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์จอนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวดูให้คุณผู้ชมดู estimate
นะตรงนี้
นี่
นี่บ้านเราตอนนี้ estimate อยู่ 45 จุดนะครับคาดว่าจะเปิด 1134 ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอตลาดเปิดตอนนี้ Pre-open อยู่นะครับ ก็ถ้าเปิด 1134 โดยประมาณเนี่ยผมก็ตีเส้นเนี่ยก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณไอ้ช่วงที่มันกระโดด gap ลงไปครับคุณจอยจำได้ไหมครับที่เปิดปุ๊บมันพรวดพับปั๊บเลย
ใช
อันเนี้ยก็คิดว่าขึ้นมาปิด
่
gap
ตอนนี้เราฝากความหวังได้กับขึ้นไปปิดแกลบเลยเหรอคะ
ขึ้นมา ปิด gap ก่อนฮะก็ต้องดูว่าถ้าปิด gap มันเหมือนลงมาเร็วเนี่ยจริงๆแท่งที่เราเห็นตรงนี้ที่เป็น gap อะครับมันก็คือแท่งสีแดงถูกไหมครับถ้าเราแบบไม่ได้แบบเหมือนเรามองไม่เห็นนะแต่จริงๆมันคือแท่งสีแดง
แท่งสีแดงก็คือถ้าเป็นแท่งสีแดงนี่นะแล้วตัวเลข estimate ปิดแกลบจริงนะ
อันนี้ใหญ่ เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้คือแท่งเขียวเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู นี่แท่งแดงใช่ไหมถูกไหมฮะอันนี้เขียวนะรวมถึงว่าตอนนี้เปิดมาถึงตรงนี้จริงๆเนี่ยแท่งนี้ก็ต้องเป็นเขียวอย่างนี้
ใช่
ในทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกเอ๊ะมันจะมีโอกาสเป็นในส่วนของ Morning Star หรือเปล่าเขาก็จะมาดูตรงนี้กัน นะต้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าวันนี้ราคาหุ้นสมมติถ้าเกิดปิดกินได้หมดเลยนะสมมตินะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาได้นะแถวๆเนี้ยมันจะถือว่าทำแบบ Morning ที่สมบูรณ์มากนะครับในทางเทคนิคแล้วก็ ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นลักษณะของทำ engulfing ด้วยนะครับ engulfing ก็คือแท่งแดงเนี่ยถูกสีเขียวเนี่ยกลืนกินทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามาแบบนี้ได้เนี่ยเทรนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรง sideway ตรงนี้ครับก่อนที่จะลงเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับถ้ามองจากเทคนิคก็จะเป็นแนวต้านตอนที่เราตี volume ไปไพ่ไปนะครับก็อยู่ตรงแถวๆนี้เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาชนเนี่ยต้องดูว่าซื้อขายยังไงนะครับซื้อขึ้นมาเยอะละแต่ว่าจะเทียบกับที่ลงมาก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะยังเทียบไม่ได้นะครับเพราะเขาลงมาหลายร้อยจุดนะครับจะบอกวันนี้ก็บวกให้ชื่นใจหน่อยนะครับ
<laughs> ถ้าเป็นแท่ง
แต่ว่าแน่นอน
อย่างที่เทรนเนอร์ต้นว่านะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วต้องบอกว่าสายเทคนิคจะชอบเลยนะเพียงแต่ว่ามันจะต้องอยู่เป็นแท่งเขียวแบบนี้ไปตลอดทั้งวัน
ยืนให้ได้
ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเสร็จแล้วทิ้งหางลงมานะอันนี้จะแบบจะเศร้าหนักเลย
ถูก ใช่ขออย่าเป็นหาง <laughs> ขอเต็มๆนะครับตอนนี้ 46 จุด estimate นะครับประมาณเนี้ยก็แสดงว่าขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะมีการปิด gap ของที่ลงไปนะครับก็จะมองเป็นการปิด
ค่ะ
short covering หรือว่าอะไรอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าปิดยังไงนะครับแต่นี้แน่นอนครับนักลงทุนอย่างเราเนี่ยเราอาจจะต้องทำการบ้านก่อนนะครับสมมติว่าเห็นตลาดมาแบบนี้หลายคนตื่นตัวจะบอกว่ามันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งมั่นใจขนาดนั้นนะครับก็คือแค่เด้งขึ้นมาเฉยๆนะครับเดี๋ยวดูว่ายังไงแต่นี่
อืม
ตัวที่เราเคยทำกันบ้านไปคราวที่แล้วครับคุณจอยจำได้ไหมที่ตอนนั้นผมมาพูดในเรื่องของตัว200
ยืนเหนือเส้น SMA 200
ใช่เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวที่จะเปิดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยที่เป็น200เนี่ย
อืม
พาเลทเขียวกันหมดนะครับก็จะเป็นตัวที่มีจังหวะในการที่แบบจังหวะซื้อที่น่าสนใจมากเลยเนี่ยแอดวานเห็นไหมครับคราวที่แล้วที่เราพูดกัน
อืมอืม ใช่
200เนี่ยมันเป็นลักษณะของ ถ้าเรารู้เรื่อง price action ก็จะเป็นพวก hammer ถูกไหมครับตรงประมาณแนวรับสำคัญเนี่ยมันก็จะมีแรงซื้อตอนนี้แอดวานเราเห็น274วันนั้นที่ปิดไปใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเขาคาดการณ์นะครับเดี๋ยวดูว่าเปิดมาตรงเนี้ยเปิดละเรียบร้อยแล้วเปิด
ค่ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ละเปิดละ
อยากจะแคปหน้าจออันนี้ไว้เลย
โอเค เขาไว้ก่อนนะแปะไว้ฝาบ้าน <laughs> ดูชื่นใจนิดนึง
ให้ชื่นใจ
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้เขียวหมดนะครับก็จะเห็นว่าตัวที่ใกล้200มันมาแต่ว่าเราเนี่ยอันนี้คือดูไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วแต่วันนี้ที่ผมจะมานำเสนอต่อมาเนี่ยก็คือดูเทรนด์ของหุ้นที่เราสนใจนะครับก็คือตัวที่เป็น Quote Plus
อืม
นะครับ Quote Plus เนี่ยมันจะเป็นการดูเหมือนเช็คแรงซื้อขายของหุ้นที่เราสนใจว่าตอนนี้ซื้อหรือขายใครนำนะครับเราสามารถนะครับกดที่ Add Screen นะครับ แล้วเราที่ไปที่ตรง Market Movement แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเนี่ยตรงนี้เลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่า Quote Plus นะครับแล้วก็กดเข้ามา
อ่าอันนี้ดูอะไรคะอันนี้เรายังไม่เคยใช้เลยเนาะ
ยังไม่เคยใช้ใช่ไหมครับ Quote Plus เนี่ยถ้าเราเข้ามาดูในองค์ประกอบนะครับมันจะมีการดูอ่านเทรนด์นะครับให้นักลงทุนเห็นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ก็คือเราพิมพ์หุ้นที่สนใจก่อนนะสมมติผมเอาหุ้นบ้านเราแล้วกันนะครับอย่างเช่นนะ ตัวที่เอา KBank แล้วกัน นะครับหรือตัวไหนก็ได้คุณจอยKBank เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาจะมีราคาข้อมูลนะครับเป็นการเจาะข้อมูลหุ้นตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับว่า KBank เนี่ยในรอบ High Low เนี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสถานการณ์ตอนนี้เปิดมาแล้วนะครับเป็นอย่างไรนะครับ165 200วันที่ผ่านมานะครับ Open วันนี้155ก็อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็นี่ก็เป็นแนวรับเราสามารถดูแบบนี้ได้เลยแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้ นะครับตัว เขาเรียกว่าอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับที่จะมีพวก PE PBV นะครับพวก Dividend เนี่ยเขาจะบอกให้ EPS เนี่ยบอกตัวเลขที่สำคัญแต่ที่เราจะดูพิเศษนั้นก็คือการที่เราดูเทรนด์ เดี๋ยวผมซูมเอาให้ดูเทรนด์นะครับว่าเทรนด์ของ
อืม
KBank ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ คือตอนนี้อาจจะต้องอาศัยทั้งสองศาสตร์ทั้ง
เราก็จะเห็น
Fundamental แล้วก็ Technical มาช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าพอเราดูแบบนี้ปุ๊บนะ เราดู Fundamental แล้วเรารู้สึกแบบ เออ มันดีทุกตัวตอนนี้ลงมานะ เวลานี้หุ้นไทยส่วนใหญ่เราจะเห็น Fundamental ที่ค่อนข้างดี แต่ว่าอยากให้ดู
ครับ
Technical ประกอบด้วยนะคะ เพราะว่า Technical ตอนนี้มันจะสวนทางกับ Fundamental แหละ
อืม
ถูกไหมเนี่ยอย่างพอเราดู
ถูกครับ
K-Bank ปุ๊บ โอ้โหก็จะชั่งใจยังไงเจอขาลงตัวแดงปื๊ดเลย
ขาลงนะครับคือเราทำการบ้านตรงนี้เพื่อดูเทรนด์หุ้นที่เราสนใจแต่ละตัวเนี่ยสมมติผมขอกดให้ดูแต่ละตัวนะฮะเนี่ยก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับมันมีตัวไหนบ้างที่มีการตอบสนองนะครับ
ค่ะ เออ มีไหมคะมีแบบที่ตอบสนองแล้วเป็นขาขึ้นไหมเลื่อนเลื่อนดูกดกดเออคุณผู้ชมอันนี้มันดีตรงที่เห็นไหมคุณผู้ชมทำทุกอย่างได้ในเวลาแป๊บเดียวเลยนะ
ขอ เนี่ ยบางทีเราดูนะผมเห็นอย่างนี้นะ BCP สมมตินะฮะผมไปเห็นเอ๊ะขาลงขาลงยังไงครับขาลงอ่อนมากนะครับโดยคำว่าอ่อนมากเนี่ยเขาจะวัดแรงส่งของระยะทางทิศทางเนี่ยโมเมนตัมจากตัว
เออ
indicator ที่ชื่อว่า ADX
ค่ะ
ครับส่วนขาลงเนี่ยเขาจะมองจาก indicator 5ตัวก็มี MACD นะครับ SMA นะครับตัว DMI ROC แล้วก็ RSI ครับ5ตัวนะครับถ้ามันลบเยอะเนี่ยมันก็จะบอกว่าทิศทางเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับแต่พอเราไปบอกว่าขาลงอ่อนมากเนี่ยหมายความว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันอาจจะอ่อนกำลังนะครับเราอาจจะไปดูกราฟตรงนี้ประกอบซึ่งจะเห็นว่า BCP ตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับมันอยู่ใกล้ๆหลุดเส้น200แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยมันดีดกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าไอ้200ตรงเนี้ยมันมีนัยสำคัญนะเพราะว่าจากอดีตของหุ้นตัวเนี้ยเขาชอบหลุดนะฮะหลุด200แล้วก็ดีดกลับ หลุดมานิดนึงแล้วก็ดีดกลับหลุดมาแล้วก็ดีดกลับ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้นิสัยเนี่ยแล้วเราไปดูจากการอ่านตัวผลพัดเมื่อสักครู่นี้เราจะรู้ว่าอ๋อไอ้ขาลงรอบนี้มันไม่ได้แข็งแรงมาก นะครับ หรือว่าเราจะดูในส่วนของตัวอื่นนะครับอย่างเช่นแบบตัวที่แบบเป็นขาขึ้นเลยเนี่ยวันนั้นตอนนั้นผมเห็นตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวอย่าง MCOT เนี่ยที่มันขึ้นมาไหมครับมันจะบอกเทรนเลยว่าตัวเนี้ยเป็นขาขึ้นที่แรง
อ่า
นะครับแล้วก็ในส่วนของ indicator จะฟ้องกันเลยว่าเนี่ย MACD เนี่ยติดเครื่องบวกขึ้นมา SMA บวกนะครับอันนี้เป็นเส้น20กับ50นะครับ เนี่ยอันนี้บวกมา4ตัวนะครับ เราก็จะเห็นว่าอย่าง เนี่ย MCOT ก็จะเห็นว่าตอนนั้นที่เราวัดกันเมื่อ2วันที่แล้วคือ200เนี่ยลงมาแล้วก็ดีดกลับนะครับแสดงว่าถ้าดีดกลับได้แท่งใหญ่อย่างเงี้ยมันก็แสดงว่ามีแรงซื้อที่เยอะนะครับเราก็อาจจะหาจังหวะตรงนี้ในการเทรดเก็งกำไรได้
อืม
นะครับแต่เอา200ก็คือเรียงลำดับก็คือเอา200มาดูก่อนวันนั้นนะครับวันนี้เราก็ดูว่าเทรนเนี่ยนะครับว่าขาขึ้นขาลงเป็นอย่างไรนะครับถ้าขาขึ้นนะครับขึ้นแบบเป็นยังไงถ้าขึ้นแรงนะครับเราอาจจะต้องระวังละเพราะว่าเลเวลตรงนี้นะครับมันมาถึงเลเวล5สูงสุดนะครับก็คือแรงมาก
ค่ะ
แรงมากหมายความว่า
ค่ะ
indicator พวกนี้ก็จะติดในส่วนของพวก overbought ทั้งหมด
อืม
เราอาจจะดูว่าเอ๊ะตรงแรงมากเนี่ยสมมติว่ามันเป็น swing high ก่อนหน้าหรือเป็นแนวต้านก่อนหน้าเนี่ยเราโอเคอันนี้เราอาจจะดูว่าถ้า มี position อยู่เนี่ยจะปิดทำกำไรไปบางส่วนเนี่ยก็ไม่ผิดหนักนะครับ
ค่ะ เอาแหละเชื่อว่าวันนี้นะ หลายคนสนุกสนานกับช่วงเปิดตลาด มากๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครทำการบ้านโดยการใช้หุ้นที่ยืนเหนือ SMA 200 ที่คุณต้นสอนไปรอบที่แล้ว เพราะมันเป็นจุดแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้ามันไม่หลุดนะ เช้าวันนี้มีลุ้น มีลุ้นถ้าคุณผู้ชมทำการบ้านไว้รอนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดทำการบ้านตอนเช้า วันนี้อาจจะไม่ทัน
อืม
เนาะเพราะมันเปิดแก็บกระโดดขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราถูกพิสูจน์ backtest ไปแล้วว่า ถ้าเราทำการบ้านไว้ล่วงหน้าถึงเวลาที่สถานการณ์มันเกิดขึ้นจริง เราหยิบมาใช้ได้ทันที แล้วก็เร็วด้วยแค่คลิกคลิกคลิกเองอะไม่ใช่แบบมันมานั่ง
ใช่ครับ
search ทีละตัวมันจะไม่ทันเอานะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะ
เนี่ยอย่างวันนั้น
ฝากไว้ด้วย แล้วก็ใช้คู่กันไปเลย วันนี้เพิ่งเคยได้ใช้ Quote Plus ดีเยี่ยมเหมือนกัน
เนี่ยครับ
ดีเยี่ยมเหมือนกัน
เนี่ยเอามาดู
เดี๋ยวจะลองแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมตามที่เทรนเนอร์ต้นสอนนั้นเดี๋ยวจะใช้ยืนเหนือ SMA 200 แล้วก็ใช้ Quote Plus เดี๋ยวลองทำการบ้านย้อนหลังดูว่าภาพที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ถ้าเรามีแผนในเรื่องของการลงทุนนะ
นะครับ
มันจะตอบโจทย์เราได้มากน้อยแค่ไหน แต่ย้ำว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ trading นะ
ครับ
พอด้วยสถานการณ์แบบนี้คงไม่ใช่แบบว่าซื้อแล้วถือปิดจอไปเที่ยวสงกรานต์ไม่ใช่ละ
อ่า <laughs> นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเปิดมาอีกทีนึงหัวใจวายพอดี
ก็ คือพักผ่อนแล้วคือพักผ่อนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ใกล้วันหยุดยาวก็อาจจะต้องระวังพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ
นี่ผมจะเทียบให้ดูเพราะว่าอย่างวันนั้น KTB ที่ผมบอกว่าถ้ามันลงมาตรงเนี้ยแล้วมันมีแบบแท่งแรงซื้อเนี่ยคำถามคือเฮ้ยเราสามารถที่จะมองการซื้อได้ไหมทำได้ที่เราพูดกันจำได้ไหมครับ
เนี่ย ค่ะ
คือเขียวแต่วันนั้นอะที่เราไลฟ์อะมันแดงอยู่เราเลยตอบไม่ได้ว่าตอนเนี้ยมันมีไส้ถ้าคนที่แบบมองว่าการ
อ่า
bet หรือว่าการซื้อตรง200เนี่ยมันจะมีนัยสำคัญว่าถ้าหลุดเนี่ยโอเคเรายอมแพ้แต่ถ้าไม่หลุดเห็นไหมอีกวันเนี่ยมีแรงซื้อ แต่ถ้าใครโฮอยู่วันนี้กำไรบวกเยอะเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้บวกเยอะเลยแต่ถ้าเกิดเราไปเจอบางตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมหลุดต่ำกว่า200นะครับแล้วก็อีกวันเนี่ยปิดมาก็ยังไม่ผ่าน200
อืม
อันนี้วันนี้โดดมาก็ยังไม่ผ่าน200อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้สนใจมากเพราะว่ามันเป็นการ buy อัดแนวต้านนั่นเอง
ค่ะ คือถ้าเราทำแผนนะ
อันนี้เราก็จะต้องดู
เราจะได้ซื้อ KTC เมื่อวานนี้ เอ้ย KTB เราจะได้ซื้อ KTB เมื่อวานนี้
KTB ใช่
แล้วก็ถือลุ้นวันนี้ในขณะที่
ใช่ครับ
KTC ไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับคือเราอาจจะต้องมีหลักการในการแยกก่อนว่าเราจะแบบไหนถ้าเราตามแผนนะครับ
อืม
อันนี้ก็วันนี้ก็จะโชคดีหน่อยนะฮะอย่างวันเนี้ยอย่างบางตัวที่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเดี๋ยวนะฮะ โอ้โห ก็อย่างในตัวอย่างตัวเนี้ยอย่าง NCAP เนี่ยเราบอกว่าขอใกล้200แต่ว่าเขาไม่ใกล้อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เข้าเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
เราก็จะไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับก็คือต้องแยกเอานะครับเราก็จะไม่แบบ bias แบบอย่างเงี้ยอันนี้เน็ตเบย์ลงมาปุ๊บดีดแรงเลยอีกวันเขียวเนี่ยแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมีแรงซื้อ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะคุณผู้ชมสถานการณ์แบบนี้มีสัก
คนก็จะมองตรงเนี้ยเป็นหลักนะครับ
2-3 ตัว พอแล้ว เหลือเฟือเพราะว่าเราเฝ้าไม่ทัน
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่
เราเฝ้าไม่ทัน
นะครับ
วันนี้ฝากด้วยฟีเจอร์ดีๆแบบนี้กับ Finansia Hero นะคะคุณผู้ชมค่อยๆปรับไป
นะครับผม
อันไหนที่เราใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพแปลว่ามีกำไรก็ใช้อันนั้นแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ซ้ำๆซ้ำๆไป
ครับ
อันไหนที่เราใช้แล้วเราดูออกหมายความว่าเอาไปวางเป็นกลยุทธ์การลงทุนได้ ก็ใช้อันนั้นแหละ เพราะว่าฟีเจอร์ใน
ใช่ครับ
Finansia Hero มีเยอะมากๆ เราปรับให้ตามสถานการณ์นะคะคุณผู้ชมที่ใช้อยู่แล้วสำหรับ
ถูกครับ ทยอยบอกแล้วกันครับ
Finansia Hero ลองเลยค่ะวันนี้ ซื้อไม่ทันไม่เป็นไรนะ แต่อยากให้ลองใช้ เราจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงนะคะ ใครที่ยังไม่มีสแกน QR code หน้าจอได้เลยนะคะ 8 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราได้เริ่มใช้กันสำหรับ Finansia Hero นะคะ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์ต้นมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณจอยครับขอบคุณนักลงทุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ